โอเค
แม่
ปักกี้อยู่ไหน
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินแกงหน่อไม้แซลมอนดูกับซูชิ
เสียงเจ้าเจ้ามาแล้วค่ะ กับซูชิ เมื่อนี้แกงหน่อไม้ด้วยค่ะ แกงหน่อไม้ที่
กับวาซาบิ
แกงหน่อไม้ที่อะไรนะที่ยายส่งมาให้ใช่ไหมคะเมื่อคืนนี่แหละเป้าแกงค่ะยันมันเน่า <laughs> ยันมันเน่าเพิ่นว่า พี่สะใภ้ว่าโอ้ยเปิดเบิ่ง YouTube แล้วทั่วว่าซั่นเปิดอันแรกก็พ่อของเน่าเลยว่าซั่นเออว่ะยายแล้วว่าโอ้ยายขอโทษมันเน่ากลางทางเพิ่นว่า มันก็ส่งมาโพดโพเฮ้ยฮ้อนก็ฮ้อน ก็เลยมาเว้าตลกตลกให้ FC ฟัง
ไม่ต้องทำไมไม่เอาใบกล้วยแม่พูดเอาทำไมไม่เอาใบกล้วย
อ๋อยายบอกให้ยายทีหลังเอาใบกล้วยห่อเยอะๆพรมน้ำนิดหน่อยมันจะได้ เย็น
เย็นๆสบายสบาย
ๆบอกมันไม่ได้เหี่ยวนะยายบอกมันเน่าเลย
อันนี้ช้อนหนูนะ มันต้องเอาช้อนหนูแล้ว
เอาช้อนใหม่ให้แม่นะคะ เมื่อยค่ะ
ไม่หนูไม่เอาให้แม่ให้หนู
อันนี้ไงแม่เอามาให้แล้วนี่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 
ช้อนใหม่ของหนู
เออโอเค จะกินอัน ซูชิด้วยค่ะเด้อ เฮ็ดกินเองนะคะประหยัดสตังค์โควิดช่วยตัวเอง ก็เลยกินหน่อยแกงหน่อไม้อร่อยไหมคะลูก ถูกใจเลยสิ เมื่อยค่ะแกงหน่อไม้ลูกมาไปหายานางแต่เศร้ายานางก็ไม่ได้หาไก่หรอกค่ะหาข้างบ้านบ่อึดยานางอะไรอยู่นี่ หน่อไม้ที่สมุยกับบ่อึดค่ะแต่อยากกินฝีมือแม่ คาก็มีค่ะคาก็ปลูกไว้บ้านหลังคุณ แต่ก็อยากกินของแม่ไง อยากกินฝีมือแม่นะ ก็เลยให้เพิ่นส่งให้กิน สามารถซื้อกินน่ะราคาค่าส่งก็บ่ใช่ถูกๆแต่ก็อยากใส่แม่นะ อยู่ไกลบ่ได้ใส่ก็ใส่ปีละเทื่อสองเทื่อเดือนละ 3-4 เทื่อเทื่อ 3-4 เดือนเทื่อนึง
ทำไมแม่ยังไม่กินเหรอคะ
แม่ก็คุยอยู่ไหมคะลูกกินเลยค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นหัวล้อว่าซั่นพี่สะใภ้ว่า เอาลำต้นมันสะแงงนากับแม่เอ้ย
เออแกงใส่เนาะค่ะลำต้นมันก็ได้ล่างๆแล้วก็แกงใส่หน่อไม้
เออ
มันบ่ส้มเอามักนาวใส่เอาแจ่วค่ะไม่ได้เฮ็ดส้ม
หัวจะสิตาย
ค่อยเปิดคนเดียวกันนั่งหัวบางสั้นนั่งเล่นอยู่ตารางคนเดียว
มา
นี่บอกอยู่ยาวยาว เอาตัวไปให้มันใส่มันไปตลาด
อ่ะ อันนี้
มันฮ้อนแต่ใส่ตู้เย็นมันยังเน่ากูมือยังมันเป็นแหงมันฮ้อน
แล้วอยากหัวเว้ยเจ้าขับไปเบิ่งคลิปเจ้าโลดจะไปเบิ่งหน้าเลล่าโลด
หนูบอกหนูว่า
แต่เบิ่งอยู่นั่นนี่เบิ่งแล้วก็เว้าน้ำแหละบอกว่าอย่าเว้ามันเป็นคลิป
บอก ก็ว่าน้ำงามงามได้แหละ
ว่า
เห็น
แล้วบ่
บ่
น้ำไม่ซื้อเดี๋ยวนี้น้ำไม่หลายเดี๋ยวนี้ที่อัดมาให้ใหม่อยู่งาม
แม่ แม่บ่ต้องซื้อหน่อไม้อันนี้มาให้ได้ถ้าเจ้าซื้อหั่นซื้อหน่อไม้ไรอยากกินหน่อไม้ไร
แม่คะ
ๆในไรท่านได้ออก
เอาข้าวให้หนูกินได้ไหมคะ
ฮะ หึ
เอาข้าวให้หนู
น้ำไม่ไรท่านได้ออก ผมออกเขาว่า
แม่หุงข้าวให้แป๊บนึง
เดินหาอยู่นอกอ้อยก็
เราข้าว แม่หน่อไม้ไรน่ะ
มามี มันมาทันได้ออก
ทาก่อนทาหน่อไม้ไร
พูดแล้วฝนตกเล่งๆพูดแล้ว
นี่หยัง
น้ำไม่ไหลเดือนเก้าต่อเดือน10เพิ่นว่าบ่แล้วฝนตกเล่งมันก็ออกแล้ว
หน่อไม้ไรเหมาเลยถ้ามีหน่อไม้ไร บ่ให้ผู้ใด เดี๋ยวแม่หุงข้าวให้แป๊บนึง
เจอได้ยายจะส่งมาสับปะรดไปให้งาม
ยาย แม่กำลังจะหุงข้าวให้หนูอยู่
เออกำลังหุงข้าวให้หนูอยู่หนูจะกินแกงหน่อไม้เหรอคะ
ใช่หนูกินหมดจานอ่ะ
เด้อเอ้ยหนูกินหมดจานอุ่นก่อนนี้จะกินยี่แม่เอ้ย ไม่ชอบกินขักไหล
ว่าก็ต้มแล้วก็แกงเนาะ
เดี๋ยวไปส่งไปให้น้องงาม เห็นแล้วงาม
ทำไมยายลืมส่งแกงหน่อไม้อ่ะนี่ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่คุยกับยายเหรอ
ไม่ต้องนั่งคุยกับยายสิ
ไปตื้อที่นี่เอาแต่เสี่ยวกันสองคนค่ะ
ยายป้ากี่ขวบแล้ว
ยายปลากี่ขวบแล้ว
หนูอยากกินมัชรูม
เดี๋ยว
มัชรูมภาษาไทยอ่ะ
เห็ด
หนูอยากกินเห็ดอ่ะเห็ด
จะส่งน้ำผึ้งไปให้ด้วย
เออนั่นแหละของเอานั่นน่ะของชอบน่ะป้าป้าอยากได้น้ำผึ้งนั่นแหละ
เอาเลื่อนมาเอาได้ต้องบักหลายเอง20,000 30,000
บายบายจุ๊จุ๊
บ๊ายบายจุ๊บจุ
กดแชร์ กดแชร์กด๊ไลค์กด
บ คุยกับยาย
กระดิ่ง กด subscribe กดกระดิ่ง
ดิ้ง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 
ด้วยนะคะ กด the bell bell แล้ว